สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบกับช่องหนุ่มมือสีสาวเมืองขอนครับ เมื่อนี้หนุ่มเมืองสีฟ้าพีพาน้องมาเบิ่งการ เอียงกับการสีเขาการเกี่ยวเขาของเกาหลีครับผม
เกี่ยวข้าว
อันนี้เป็นของเฒ่าแก่ครับ
อืม
มีอยู่งานเดียวพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แล้วกำลังมา อันนี้คือเกี่ยวแล้ว มันก็จะเป็นเฟื่องจังซี่ครับ แต่ว่าสิเป็นแถวเด้อพี่น้อง นี่ครับผม เป็นแถวจังซี่เลย อันนี้เกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ก็คือปั้นแล้วแล้วก็สิเอา ใส่รถแล้วก็มาเทครับ ตอนนี้กำลังมาพี่น้อง อันนี้เฟื่องก็คือแยกต่างหากเลย
เดี๋ยวเขาจะอัดเป็นก้อนเนาะ
แล้วก็ เขาเขาก็แยกต่างหาก อันนั้น รถอ่า อันนี้
อัดเป็นก้อนแล้ว
อีก หน้าหนึ่งไอ ของอีกเขาแก่หนึ่งครับผม นี่มาแล้วพี่น้อง รถเกี่ยวบ้านนี่สี่แยก สี่แยกเฟื่องแล้วก็แยกแยกห่วงต่างหากพี่น้อง บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาก็คือว่าสิตีมุนไปเลยนะครับเฟื่องเพิ่นอันนี้เฟื่องเพิ่นก็คือเป็นแถว แล้วก็สิมีรถมาอันนี้ เอาเฟื่องอีกเทื่อนึงมาพันเอาเฟื่องอีกเทื่อนึงเป็นก้อน ก้อนบักใหญ่ครับอยู่บน อันนี้กำลังมาพี่น้อง แถวเกี้ยวเพิ่น สิเป็นแหลมๆครับ เดี๋ยวพาผม
ถอยออกมา
ก้อนเกี้ยวจะเป็นแหลมๆเลยครับที่พี่น้องเห็นนะครับ เป็นมีดเนาะ นี่นะครับการเกี่ยวเขาของเกาหลีครับ เพื่อเฟื่องนี่สิ เป็นแถว แถวงามเลยพี่น้อง เพื่อรถไอ้ รถเอาเฟื่องสิมาได้มาเฮ็ดเป็นก้อนอีกเทื่อนึงครับผม ก็บ่ดีเท่าบ้านเฮานะ
ฮะ
ดีเท่าบ้านเฮาวะ
ดีกว่าเหรอเนาะ
นะครับเฟื่องก็สิไหลลงจังซั่นเลยพี่น้อง ไหลลงเป็นแถวเลยครับ ขอทราบวะ
อืม
พี่น้องเฟื่องก็สิเป็นจังซี่ครับ เป็นแถวเลย เป็นแถวยาวเลยครับพี่น้อง เม็ดเขาก็สิแยกใส่รถ ต่างหากครับค่อยไปเทใส่รถอีกเทื่อนึง
ใช้เวลาบ่โดนนะเกี่ยวเนี่ย
ใช้เวลาบ่โดนปานใด แต่ว่าเฟื่องนี่บ่ถิ่มครับ ก็สิมีรถมาม้วนเอาเฟื่อง ว่างเป็นก้อนโคโลเคเลเต็มอยู่ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง ตัวนั้นก็คืออีกไฮ่หนึ่งของเขาอีกเฒ่าแก่หนึ่งครับผม ฟังของอีกเฒ่าแก่หนึ่ง ของเฒ่าแก่ผมเนี่ยสิมีแค่งานเดียวโคโล
เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
เออ มีสุอย่างแต่ว่ามีบ่หลาย นมเมืองสีเตรียมกระสอบเรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังมา
บิ๊กแบกใหญ่
เป็นบิ๊กแบ็กใหญ่เลยครับ เฒ่าแก่ว่างานนี้ได้สอบเดียวว่าซั่น เลย ถ้าแม่นได้หลายเอาเบิ่งมาเบิ่งหลายสอบเลยเนี่ย ได้ยังอันนะได้อันเดียวเพิ่นน่ะ ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย หาได้ข้าวครับพี่น้องแล้วสิได้เบิ่งขั้นตอนการ ปล่อยเม็ดข้าวออกมานะครับ ตอนนี้ รถกำลังเกี่ยวกำลังมาครับผม รถกำลังมาครับ แล้วพี่น้องจะได้เห็นขั้นตอนการ ปล่อยเม็ดข้าวออกมา รถเกี่ยวสิอุ้มอุ้มเม็ดข้าวไว้ครับแต่ก็มาปล่อยเทื่อนี้ คือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แต่ว่าคันน้อยๆหรือว่าอุ้มได้หลายเติบเม็ดข้าว น้องก็บ่อยู่ มันเป็นแนวตัด เป็นแนวตัดของเครื่อง
นี่นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ใส่บิ๊กแบกใหญ่เลย ได้แล้ว ได้หลายวะ
เนี่ย
มานี่วะไม่ ได้เครื่องบิ๊กแบกพี่น้อง มาเบิ่งเม็ดข้าวกัน
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับได้หลายเติบพี่น้องมุมปีอยู่ดอกงานเดียว ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อถ้ามักกันกดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ ช่องหนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนครับ ไว้แค่นี้ครับโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ